สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวดีที่รอคอยนะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่2นะคะวันนี้ก็มีการเคาะราคาเรียบร้อยแล้วนะคะที่จริงก็ตั้งแต่วันที่24พฤศจิกายน63ที่ผ่านมานะคะมาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับราคากลางอ้างอิงและก็เงินชดเชยที่จะได้รับนะคะสำหรับชาวสวนยางพาราค่ะ สำหรับการจ่ายส่วนต่างประกันราคายางหรือว่าประกันรายได้ยางพารา งวดที่1เคาะแล้วนะคะในวันที่24พฤศจิกายนที่ผ่านมายางแผ่นดิบราคาสูงกว่าประกันนะคะขณะที่ราคาน้ำยางสดชดเชยสูงสุด4บาท14สตางค์ต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วยชดเชย3บาท91สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 นะคะ นายสุนทรรักรงค์คณะกรรมการยางแห่งประเทศไทยและคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงในการประกันรายได้ตามชนิดยางและก็อัตราค่าชดเชยรายได้ระยะที่ 2 นั่นเองนะคะ ก็จากการที่ประชุมคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงในวันที่ 24 นะคะได้ใช้ราคาย้อนหลัง 60 วันนับจากวันประชุมคณะทำงานคือวันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 เพื่อชดเชยในการประกันรายได้ประจำเดือนตุลาคมซึ่งก็มีผลดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับยางแผ่นดิบนะคะราคาอ้างอิงอยู่ที่62 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องชดเชย2นะคะน้ำยางสดราคาอ้างอิงอยู่ที่52บาท86สตางค์ชดเชยที่4บาท14สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ และก็ยางก้อนถ้วยราคาอ้างอิงอยู่ที่19บาท9สตางค์ชดเชยอยู่ที่3บาท91สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะนายสุนทรนะคะก็ได้กล่าวหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของคณะ กรรมการบริหารโครงการที่จะต้องเอาข้อมูลราคาอ้างอิงประจำเดือนตุลาคมพร้อมกับรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูส่งให้กับทางธนาคารธกส.นะคะเพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีต่อไปส่วนเงินจะโอนได้ในวันไหนยังตอบไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความเห็นของสำนักงบประมาณกรณีชาวสวนยางบัตรสีชมพูซึ่งคาดว่าทางท่านรองนายกรัฐมนตรีคือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะจะเป็นผู้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้เองให้กำลังใจพี่น้องชาวสวนยางที่ทำยางแผ่นดิบซึ่งไม่ได้รับเงินชดเชยในเดือนนี้เพราะว่าราคาอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้ก็ขอให้รอลุ้นเดือนถัดไปนะคะว่าราคาอ้างอิงจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้สำหรับเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 63 ได้เห็นชอบให้การยางแห่งประเทศไทยโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอครม.ปรับปรุงเงื่อนไขการกำหนดราคาอ้างอิงเป็นทุก 1 เดือนนะคะจากเดิมทุก 2 เดือนหรืออ้างอิงราคายางย้อนหลังเพียง 30 วันก่อนที่มีการประชุมคณะทำงานการกำหนดราคากลางอ้างอิงชาวสวนยางนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทยได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะก็เป็นการเช็คสิทธิ์เบื้องต้นนะคะ หากสงสัยหรือว่าไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.หรือว่าการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่หรือกยท.จังหวัดหรือว่ากยท.สาขาทั่วประเทศนะคะก็คือสาขาใกล้บ้านหรือว่าสาขาที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะคะสามารถไปตรวจสอบได้เลยส่วนเกษตรกรชาวสวนยางพาราหรือว่าเกษตรกรทุกท่านนะคะสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราและก็มีการอัปเดตได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปที่เราเคยเช็คกันอยู่แล้วนะคะก็คือ เป็นลิงก์ของทางธนาคารธกส.นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่างเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะสำหรับชาวสวนยางพาราที่รอคอยกันมานานแต่ก็มียางหนึ่งชนิดที่ไม่ได้รับการชดเชยเพราะว่าราคากลางอ้างอิงนั้นสูงเกินไปก็คือยางแผ่นดิบนะคะยังไงก็รอดูเดือนหน้าก็แล้วกันว่าราคากลางจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ